โอเค
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดาแชลแนลนะคะ วันนี้สาวดาจะกินน้ำผึ้งจาก อุ้ย
มิมใช่ไหม
จากมิ้มโอ้โหมันหยดนะคะ
มิม
เดี๋ยวเราต้องมีอันนี้นะคะ
อือหือ เอายังที่นะ
อือหือ
หืม เป็นไง สุดยอดเลย
หวานมาก หวานจริง ๆ นะ ดู
ดู
หยดด้วย หยดหยด
กัดอีกคำไหม
นะ เอาอีกคำเนาะโอ้ยหยดนะคะ
อื
อือหื
ม
อหยด
ขึ้นคออ่ะ
แสบเลยอะ <laughs> แสบคอมากนะคะ
มันเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะ
อือหือ อื้อหือยิ่งกว่าน้ำเชื่อมอีกนะคะ เหนียวมาก เนาะ
สุดยอดเลย
อืม โอ้ยหยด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 เอาไว้ให้เขา
เป็นไงบ้างคะพี่ดา
หวานปานน้ำผึ้งเลยนะ <laughs> หวานปานน้ำผึ้งนี่ของแท้เลยนะคะ
พี่รัดลองไหมคะ
อืม
ไม่
อ่ะให้อันหนึ่งอะ
ไม่ไม่เอาถ้าทางมันจะหวานเกินไป
คือแบบว่าน้ำเชื่อมอ่ะ
หวานปานน้ำผึ้งจริง ๆ นะคะ อื้อหือเอาไหมลองไหม
ไม่
ค่ะ
ไม่ตัดแล้ว
โอเค ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ
หืมได้ท้ายหนักบางนั้นนะอ่ะอันนี้นะคะ คือพี่
พี่เคย
พี่เขย
ค่ะ
อันนี้คือพี่สาว แต่พี่สาวดูพี่สาวนะมาดูหน่อยนี่พี่สาวนะ อันนี้น้องสาว
น้องกับพี่พี่ตัวเล็ก
ตัวตัวใหญ่น้องตัว่ใหญ่กว่า
ใช
ขาใหญ่ด้วยนะคะ ขาใหญ่กว่านะคะกลับแล้วเด้อค่ะ
เออจ้ะจ้ะจ้ะโชคดีเด้
ค่ะ
ช่วยสวัสดีค่ะ
อค่อยๆไป แล้วบึ้งเดี๋ยวไป
โหลขอบคุณโอเค ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปพี่ดา
กลับกันเด้ออันนี้มาให้อย่างกันนะมาเก็บเที่ยวก็มาเที่ยวซื่อๆอย่ามาไปเบิ้งลุงพลนะเบิ้งมาแล้ว
พี่เสือยกต้นอะไรอีก
เจอเรื่อยก็เก็บเรื่อยนะคะ อีต้นขี้เหล็กเนี่ยนะแต่แกมีอยู่แล้วมั้งลุงพลขี้เหล็ก
FC ก็ตามมาด้วยนะคะ
อ้าวลืม FC เลยเมื่อกี้เมื่อกี้บ้านพี่สาวนะคะ เป็นลาพี่สาวเนาะ
ได้ได้ไป
คุณครูแม่มานี่
เอาเฮ้ยมาแล้ว
มามาหาไปแล้วค่ะนี่เรียบร้อยค่ะ
พี่ถ่ายก่อน
เอาเลยมาเลย
พี่หนึ่งกดให้หน่อยนะ
เดี๋ยวเอากล้องเอากล้องผมก่อนนะ
งาม
หนึ่งสอง โอเค
อ่ะ พี่หนึ่งกด
กล้องพี่เสือทีนี้
ถ่ายเยอะๆถ่ายเยอะ
หนึ่งสอง
number one ข้างหนึ่ง number one ข้างหนึ่ง
ค่ะ
กล้องพี่ดาทีนี้
อืม ได้ละ
โอเค
ไหนใครไลฟ์สดบ้าง
ๆลงแล้วครับ ลงแล้ว
ลงไปแล้ว
รู้ยัง
ลงกันหมดแล้วครับ
ไม่มาบอกไม่พี่ดายังนู่นเอาตัวพยายามนะส่งให้นั่นเด้อ
ได้หมดได้หมดเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยว
เดี๋ยวส่งให้
โอเคโอเค
พี่หนึ่งเอาให้พี่เสือ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
พี่เสือ
ขอบคุณพี่เสือ แล้วก็พี่ดามากนะครับที่
ไม่มีใครขึ้นคลิปเลยเหรอ
ให้พวกเราได้มาเยี่ยม
อ่ะคลิปหน่อยสักนิดนึง
เต็มเต็มแล้วครับเมื่อกี้
ชม สวนของพี่เสือ
เต็มละ
คลิป
กับพี่ดานะครับแล้วก็
คลิปเต็มเลย
ใส่ใส่ไปอยู่
ของฝากเต็มรถ
อ่ะอ่ะป้าไอ้ห้อง
ว่าสวนเสือป่า
ทั้งสามคันเลยครับ
ป้าแตนมา
มานุออกมา
อ่ะขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายคลิป
อ่ะคนพูดถึงที่นี่นะครับผม
ในร่มในร่มหน่อย
มานี่มา
แป๊บหนึ่งครับหนึ่งสอง
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ วันนี้ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ได้มาเยี่ยมชมลาอาสวนมะยงชิดนะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับอำเภอ
ท่าพล
อำเภอท่าพลนะครับ ของพี่สาวดาแชลแนลนะครับ แล้วก็ของพี่เสือนะครับ
ตำ ตำบลท่าพลอำเภอเมือง
บอกเลยครับ บอกเลยครับ
ตำบลท่าพลครับอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับสวนมะยงชิดครับ
สวนนี้จะเก็บช่วงเดือนไหนครับ
ตั้งแต่เริ่มมกราครับ
ครับ
ชุดที่เปิดไฟครับจะเก็บก่อน
ก็ถ้า
จนถึงเดือนเมษาครับ
ครับ
อืม
จะหมด
โอ้ผมไป
ถ้าใครสนใจนะครับถ้าอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ
หกเดือน
แล้วก็มาหามาเอาความรู้จากพี่เสือนะครับ พี่เสือยินดีนะครับ อ่า เป็นวิทยาทานให้นะครับ วันนี้ลุงพลก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะนำกลับไปใช้นะครับ ชีวิตประจำวันนะครับ ที่บ้านนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ สวนพี่เสือโชคนะครับ
สวนเสือแล้วก็โชค
ขอบขอบคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับ
มีสองสวน
ครับครับ
ผม
นะคะ เป็นสวนที่พี่เขยชื่อโชคอ๋อ
ครับ ครับ
อ๋อ
มีสองสวนใช่ไหมคะสวนนี้สวนพี่พี่ชพี่สาว
อ๋อ
อันนี้สวนพี่
อ๋อ
อ๋อ โอเค
ก็เลยเอามารวมกันไว้เลย
ทหารบกทหารบกทหารเรือ
ครับ
อ๋อทานหลวงทานเรือก็
อ้าว
พี่เคยทหารบกนะคะ
เป็นสวนเสือโชคมีแต่เสือนะคะ
ของเสืออยู่ถ้ำเดียวกันได้ไหมครับ
ก็อนาคตข้างหน้านะครับอนาคตข้างหน้าเห็นพี่เสือบอกว่าจะทำเป็นอ่าถนนรอบสวนนะครับเพื่อที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ
ทหารเสือสักครู่นะครับ ครับ แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งเรียนรู้นะครับ
เรียนรู้ท่องเที่ยว
ก็ครับ
ใช่ครับ
เชิงอนุรักษ์นะ
เชิงอนุรักษ์
ครับ
ใช่เชิงอนุรักษ์เชิงเกษตร
เชิงสวนเกษตร
กึ่งกึ่งอินทรีย์ครับ
กึ่งอินทรีย์นะกึ่งอินทรีย์นะครับ
ปุ๋ยเคมีไม่เคยใช้
ก็เห็นพี่เสือบอกว่าที่นี่นะครับ ไม่ไม่ไม่เน้นปุ๋ยเคมีนะครับเป็นอ่าปุ๋ยชีวภาพถูกไหม
ครับ
ใช้ปุ๋ยเยี่ยงคาวครับน้ำหมักลูกหมู
ครับครับ ครับ ครับ
ครับเน้นเน้นเน้น
อืมน้ำหมักลงหมู
เน้นอินทรีย์ครับ
ครับ
ทำยากหน่อยครับ แต่คุณภาพ
ชัว
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คือผลไม้นะครับ ที่มะยงชิดเนี่ย เด็กจากต้นเนี่ย ใช้มือลูบแล้วชิมได้เลยครับทานได้เลย
ทานได้เลยป้า
อร่อยมาก อร่อยมาก
ไม่เป็นไม่ทาป้าไม่ลูกค่ะ ป้าเด็ดมากินเลย
อ่า ถ้าถ้าลูกมือเรามันจะออกเค็มๆหน่อยเนาะ
ครับ
ใช่
โอ้ก็นั่นแหละตัดเปรี้ยวพอดี
ก็ สำหรับ พี่เสือเองนะครับ ก็ยินดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่อยากจะมาเยี่ยมชมนะครับปักหมุดมาได้เลยครับที่
ตำบลท่าพล
บ้านบ้านอะไรครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านโพทองครับ
บ้านโพธิ์ทอง
บ้านโพธิ์ทอง
ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ 17 กิโลครับ
อ่านะครับ
จากถนนใหญ่มาถึงสวน 6 กิโล
ครับ
ถามคนในตลาดท่าพลรู้จักหมดครับ
เบอร์โทรมีไหมครับ
โอ้ดังขนาด
มีครับ
บอกเลยครับ
ไม่รู้ค่ะ
097 152 7719 ครับ
อีกรอบครับ
097 152 7719 ครับ โทรได้มาได้ตลอดครับ
ปีนี้นะ ปีนี้ถ้ามาไม่ทันก็ปีหน้านะครับ เดือนมกราเป็นต้นไปถึงเมษาเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณพี่เสือมากครับที่ให้ความรู้
ก็โอเคนะครับฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
กับพวกเราวันนี้นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่เสือมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
คนอื่นไม่ให้ความรู้เลยพี่ดานะคะ
รู้เลยเวลามันน้อยฮะ
จ้า
ยังมีอีกเยอะ
เยอะเลย
อ่ะ จ้านะคะ
เดี๋ยวมารอบหน้าแล้วค่อยมารออีก
มีมีแอบถ่ายข้างหลังนะคะ
อันนี้กล้องพี่ดา
นะ
เขาแอบ
ค่ะ
เฮ้ย กล้องพี่ดาเมื่อกี้
โอ้ยครับเดินทางปลอดภัยครับ
อย่าอย่าแอบยิ้มอย่าแอบยิ้ม
เมื่อกี้พี่เสือเมื่อกี้พี่เสือให้เบอร์โทรเยอะเลยอ่ะ
ครับ
ใครนะ
พวกเราไม่ถึงอาจารย์เนี่ยพี่เสือให้เบอร์โทรเยอะเลยเมื่อกี้ลุง
โอ้เขาแจกทั่วโลก ก็ติดก็ติดเพจเลย
ป้าแตน มันอยู่ที่นี่ฮะ
ที่นี่ใช่ไหมคะ
นะอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจ
อ่ะลุงรู้ไหมนะอยู่ที่นี่บ้างคะลุง
โอ้โดนละ
ครับ โอ้ยจะร้องไห้มันอุ่นใจ
ยังไม่อยากกลับใช่ไหมไม่อยากกลับใช่ไหมเนี่ย
กินเยอะ เฮ้ยไม่มันกินเยอะ
นี
ไม่ถึง่นู่น
ต้องแบบนี้ต้องแบบนี้
มุมไม่ได้
มันติดเชือก
เอาละ
นี่นะคะ จะมีปลาไหมดูนะคะ
แน่นอนครับดอกนี้แน่นอน ตามตีแน่แล้ว ดอกนี้แน่นอนครับ
โอ้ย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 
นู่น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 เปียแล้วนั่น
โอ้ยเป็นตาย่านเนอะ
เปีย อันนี้ปลาบึกแน่นอนครับ
อุ้ย เจอปลาบึกแน่นอน
ปลาบึกไม่เอานะครับปลาบึกไม่เอาออกไป
โอ้
ได้ก็เอา
เราจะส้ม
ได้ก็เอา
ได้ก็เอา
อยู่ที่ว่ามันจะอยู่หรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวเราอ่านน้ำแข็งใส่
อยู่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 แน่นอน
ใส่ใส่กล่องกล่องโฟม
มาใกล้ๆมาใกล้ดึงหางพี่ ดึงหางให้อยู่เลยปลาบึก ดึงหางอยู่เลยครับ
ให้เขาพันก่อน
ครับ
ปล่อยให้เขาพันก่อน ถ้าใช่นะ ถ้าใช่ก็ปล่อยให้
ใช่แน่นอนครับตัวนี้ยังใช่แน่นอนครับปลาบึกแน่นอนครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่พันมันจะออกจากแหอะ
ทีเนี้ยถ้าเข้าไปมุมนู้นนะ ได้หลายเลย
อืมครับ
มันมันมันยืนมันไม่ถนัดไงกลัวจะโดน
อืม
น่าเห็นต้นจานบ้านบีไว้ยัง ฮะโนะ
เห็นแล้ว
ต้นใหญ่ไหม
หูมันเริ่มเลยตัวนี้
นี่นะต้นจานนะคะ ดอกจานที่เราไปเห็นที่เชียงใหม่เนาะตอนขึ้นดอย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 คำนะคะ นี่อะต้นจาน
พูดพูดพูดได้เต็มเสียงเลยนะครับ ของพี่นะ
ของพี่ค่ะ
ฉนวดเป็นชื่อใครครับพี่เสือ
ดู
แปลงไหนฮะ
อ่านั่นแปลงไหนด้วย
อ้าวมีถามแปลงด้วย
ต้องถามว่าแปลงไหนนะลุงพล
นั่นแปลงต้นจานเนี่ยครับ แปลงต้นจานนี่
อ๋อชื่อผม
นาน
ไหน ไหน ไปเอาโฉนดมากลาง ชื่อลูกสาว
โอ้แสดงว่ามีของใครเลย
แต่ ยกให้ลูกสาวหมดแล้วมีชื่อผมด้วย
อ่าเป็นของลูกสาวนะครับ
เห็นไหมเห็นไหม
พอแก่ตัวไปเราไม่ต้องมานั่งเซ็นให้ลูกยกให้ลูกไง
ไม่ยอมไม่ยอม
อืม
อันน่ะ
ยกให้ลูกหมดแล้ว
ไม่ต้องอธิบายเยอะหรอก
ยกให้ลูกหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องอธิบาย
กลัวไม่มีชื่อใช่ไหม
มีอยู่แล้วชื่อน่ะ เยอะโอ้โหขึ้นทีวีตั้งกี่อุ๊ย
ไม่อยู่แล้วมั้ง
อยู่ครับอยู่อืม
อยู่
อยู่
มีเหรอ
อยู่แน่นอนครับนี่ ไปขึ้นเลย
อืมไปกันแล้วครับ
ดูนะคะ เราจะดูปลาบึก
แดงแดงมากแดงมาก
มีไหมเนี่ย มีจริงเปล่าปลาบึกปลาบึก
นี่ติดอยู่